สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบบนนะครับบวกหลักสิบล่างนะครับ เป็นสูตรตัวเดียวเน้นๆนะครับมาเฉพาะสองหลักนี้เท่านั้นนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรไหนจะเข้าก็ต้องไปรอดูในวันที่สลากออกนะครับเพราะว่าสูตรที่ลงให้นะครับมันมีหลายสูตรเหลือเกินนะครับไม่รู้ท่านผู้ชมชอบสูตรไหนบ้างก็เลือกเอานะครับ วิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับ ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่สอง บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง บวกเจ็ดคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับสูตรจะมีตัวเลขเพียงแค่ตัวเดียวนะครับเน้นย้ำว่ามาเฉพาะหลักสิบนะครับหลักสิบนี่หมายถึงสิบบนกับสิบล่างนะครับอาจจะมาได้ ทั้งสองทางนะครับงวดแรกนะครับคำนวณได้เลขสามนะครับ เลขสามตัวนี้นะครับไม่ต้องไปมองหลักอื่นนะครับจะออกเฉพาะหลักสิบบนหรือหลักสิบล่างเท่านั้น งวดแรกออกแปดเจ็ดสองสามศูนย์นะครับ เลขสามนะครับเข้าที่หลักสิบล่างนะครับงวดแรกนี่เข้าหลักสิบล่างนะครับสามศูนย์ ก็ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลขศูนย์ ศูนย์ก็มาเฉพาะหลักสิบบนหรือสิบล่างเท่านั้นมาดูงวดนี้ออกหกศูนย์ห้าหนึ่งหกนะครับงวดที่สองเนี่ยเข้าที่หลักสิบบนนะครับศูนย์นี่เข้าสิบบน ถูกเป็นงวดที่สองนะครับงวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขสามนะครับ ผลรางวัลออกห้าสามศูนย์หกสองนะครับเลขสามเข้าที่สิบบนนะครับ นี่สิบบนก็เข้าสองงวดติดนะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณได้เลขห้า ผลรางวัลออกสี่ห้าสามหนึ่งหนึ่งนะครับเลขห้าเข้าที่สิบบนนะครับ สามงวดติดนะครับเข้าสิบบน งวดถัดมาคำนวณได้เลขหกนะครับ ตัวเดียว ผลรางวัลออกเจ็ดแปดสองหกเจ็ดงวดนี้เลขหกเข้าที่สิบล่างนะครับ จากเข้าบนมาสามงวดก็ขยับลงมาล่างนะครับ ก็ถูกเป็น งวดที่ห้า งวดถัดมาคำนวณได้เลขเจ็ด ตัวเดียว ผลรางวัลออกสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งงวดนี้ขยับมาเข้าบนนะครับ เจ็ดนะครับเข้าที่สิบบนนะครับก็ถูกอีกนะครับ มีเลขตัวเดียวเท่านั้นนะครับวัดกันอยู่ที่สิบบนหรือจะมาสิบล่าง งวดถัดมาเข้า งวดถัดมานี่คำนวณได้เลขสี่นะครับผลรางวัลออกแปดหนึ่งสองสี่หกงวดนี้เข้าล่างนะครับ สี่มาเข้าที่หลักสิบล่างนะครับก็ถูกอีกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขหก ตัวเดียว ผลรางวัลออกสองศูนย์สองหกหกงวดนี้เข้าที่สิบล่างนะครับ เราเน้นหลักสิบหลักอย่างเดียวนะครับหลักอื่นเราไม่เอานะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขสี่ ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออกสี่ สี่ หก สี่ สี่งวดนี้เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับ เน้นเฉพาะหลักสิบนะครับ มันไปออกหลักร้อยหลักหน่วยเราไม่เอานะครับ ดังนั้นงวดนี้เข้าบนเข้าล่างนะครับนี่เลขสี่ถ้า งวดนี้ใครตามสี่ก็มาได้ทั้งบนได้ทั้งล่างนะครับงวดถัดมานะครับ คำนวณได้เลขห้า ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออกเก้าห้าหนึ่งหกสามงวดนี้เลขห้าเข้าที่สิบบนนะครับ นี่ก็ ไม่สิบบนก็สิบล่างมีแค่สองช้อยให้เลือกนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนะครับคำนวณได้เลขหนึ่ง หนึ่งตัวนี้ก็มาสิบบนหรือสิบล่างเท่านั้นนะครับผลรางวัลออกเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่นี่คืองวดล่าสุดนะครับเข้าที่ หลักสิบล่างนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องไปเทียบสูตรสิบบนสิบล่างอีกทีนะครับว่ามันตรงตัวไหนนะครับสำหรับสูตรตัวเดียวตัวนี้นะครับ สถิติย้อนหลังทำให้ดูนะครับมันก็เข้าดียังไม่หลุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดงวดรวดนะครับก็ถือว่า แนวทางตัวเลขน้อยมากนะครับมีตัวเดียวเท่านั้น มาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับว่า สูตรนี้จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับไม่รู้จะตรงใจท่านผู้ชมไหมนะครับ ได้เลขห้านะครับในตำแหน่งหลักหมื่น บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับสี่บวกสี่ได้แปด แล้วบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสอง บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขสี่ บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด บวกสิบท้ายครั้งที่สองนะครับสองครั้งหกหก สิบสอง ตำแหน่งสุดท้ายบวกเจ็ดคงที่นะครับ ห้าบวกแปดนะครับได้สิบสาม สิบสามบวกสองได้สิบห้า สิบห้าบวกสี่ได้สิบเก้า สิบเก้านะบวกเจ็ดยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดนะครับบวกอีกเจ็ด สี่สิบห้า ได้เลขห้า เป็นเลขเด่นตัวเดียวนะครับ งวดนี้เด่นที่เลขห้า ในตำแหน่งหลักสิบบนหรือหลักสิบล่างท่านผู้ชมว่ามันจะมาสิบบนหรือสิบล่างเลขห้างวดนี้นะครับสูตรนี้ก็เป็นข้อมูลเก่าที่ผมทำเอาไว้นะครับ ผมทำเอาไว้ในสิบบนบวกสิบล่างนะครับก็อยู่ประมาณสิบสองสูตร ทำไว้ตั้งแต่งวดที่ออกเก้าห้าหนึ่งนะครับ ทำไว้ตั้งแต่งวดที่ออกเก้าห้าหนึ่งแต่ว่ามันก็มีสูตรรอดมาได้แค่สองสูตรนะในงวดที่ออกเก้าห้าหนึ่งมีสูตรที่มีเลขห้ากับเลขหกเนี่ยเข้าสิบบนกับสิบล่างอยู่สองสูตรนอกนั้นเนี่ยมันมันหลุดไปหมดนะครับ นอกนั้นนะไม่เข้า แต่ในงวดที่ออกเก้าเก้าศูนย์นะครับงวดที่ผ่านมานะครับมันเหลืออยู่แค่สูตรเดียวที่เข้าสูตรนี้หลุดเห็นไหมครับสูตรที่เลขสามจะไม่มีนะครับไม่มีสามในตำแหน่งหลักสิบบนหรือสิบล่างมีแค่เลขหนึ่งตัวนี้ตัวเดียวที่เข้าสิบล่างนะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับผมก็คำนวณแล้วก็คือเลขห้า สูตรที่เอามาลงให้นั่นเองนะครับนี่เลขห้า ดังนั้นท่านผู้ชมก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับสูตรมันก็มีทั้งเข้าทั้งหลุดนะครับที่ผมทำไว้นี่ก็สิบสองสูตรแล้วนะ มันก็หลุดไปเกือบหมดนะครับดังนั้นมันเหลืออยู่แค่สูตรนี้สูตรเดียวเป็นข้อมูลเก่า ที่ทำเอาไว้นะเผื่อใครอยากจะได้เอาไว้เป็นแนวทางในสูตรมันก็มีหลายอย่างอันนี้ตัวเดียวบนล่างเลขเก้านะครับนี่ ก็ลงให้ไปแล้วนะนะครับตัวเดียวบนล่างนะครับได้เลขเก้าเนี่ยก็ลงไปแล้วก็มีแนวทางอยู่หลายอย่างนะที่ผมทำเอาไว้นะครับทำเอาไว้ดูนะครับ แล้วก็เอามาแบ่งปันให้ดูเผื่อใครอยากจะได้เอาไว้เป็นแนวทางถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะว่า มันจะเข้าหรือมันจะหลุดนี่ก็ไม่มีใครทราบนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เอามาแบ่งปันให้ดูเพียงเท่านั้นนะครับต้องไปรอดูในวันที่หนึ่ง ธันวาคมนะครับถึงจะรู้คำตอบว่าสูตรนี้มันจะเข้าหรือมันจะหลุดแต่ถ้าไปดูในชุดสรุปที่ผมลงให้ก็สังเกตได้ว่าเลขห้า ผมจะเน้นอยู่ในหลักสิบล่างนะครับ ในชุดสองตัวบน ไม่มีห้านะก็ไม่มีตัวเด่นที่เป็นเลขห้าที่ผมเน้นไว้นะ จะเน้นในชุดสองตัวล่างมากกว่าถ้าห้ามานะครับก็จะมีห้าเจ็ดนะครับที่อยู่ในตัวเน้นนะครับห้าแปด หรือใครชอบห้าเก้าก็อาจจะตัวนี้นะครับ มีอยู่แค่ สามชุดเท่านั้นที่มีเลขห้าในชุดสองตัวล่างห้าเจ็ด ห้าแปดหรือห้าเก้าเป็นไปได้หมดนะครับ ก็อยู่ที่ว่า ใครชอบเลขไหนนะครับ คือห้าเจ็ดห้าแปดนี่ผมผมชอบส่วนตัวนะนะครับ ถ้าไม่ห้าเจ็ดก็ห้าแปดนี่แหละงวดนี้นะครับ ขอแล้วแต่ท่านผู้ชมไปตัดสินใจเอาเองนะครับว่าจะ ตามสูตรนี้ หรืออาจจะรอดูสูตรอื่นอีกทีก็ไม่ว่ากันเพราะว่าสูตรสิบบนสิบล่างสูตรใหม่ที่ผมทำไว้ก็อีกหลายสูตรนะครับไม่ใช่น้อยเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลเก่า นะผมก็ดูแล้วก็เออน่าสนใจนะครับ ก็ต้องรอดูในวันที่หนึ่งนะครับมันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับสูตรตัวเดียวที่จะมาสิบบนหรือสิบล่าง ส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ